Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่ๆทุกคนนะครับมาบุกคลังนะครับตัวรถตู้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์กันนะครับ สำหรับคันที่ผมจะพามาชมกันนะครับเฉพาะคลังที่อยู่สำนักงานใหญ่นะครับจะยังไม่ได้รวมนะครับโกดัง3นะครับเป็นจุดเก็บรถที่ใหญ่ของเรานะครับในบริษัทนะครับผมตัวนี้จะรวมเฉพาะรถที่เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับที่ว่า ชงครับภาษารถมือสองเรียกว่าชงรถนะครับพร้อมใช้งานนะครับผม พาพี่ๆทุกคนมาชมกันนะครับหากใครต้องการนะครับหรือว่าถูกใจสเปคไหนนะครับผม ชมคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่เรียงนะครับให้ชมกันนะครับว่าของเรานะครับมีรถตู้สเปคประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่คันนี้กันเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Venturi นะครับผมตัว 2.0 นะครับราคา 769,000 นะครับปี 18นะครับคันนี้ 769,000 นะเป็นรถเข้าใหม่ Venturi นะครับเพิ่งได้มีการปรับสภาพนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Venturi นะครับเครื่องยนต์เบนซินไมล์ของเขานะครับอยู่ที่ 160,000 นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับรายละเอียดนะครับภายใน นะครับให้ชมกันนะครับ ดูด้านในกันนะครับ ด้านในของเขานะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพตึงๆแน่นๆสมบูรณ์นะครับผม นะครับเบาะไม่มีรอยฉีกขาดคันนี้เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับผม นะครับเบาะทุกตัวนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ มีการเดินพรมนะครับพรมเป็นพรมกระดุมให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับราคา 769,000 นะครับเกียร์ออโต้ นะครับใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้นะครับภายในครอบครัวก็ดีนะครับหรือว่าไว้รับส่งนักเรียนนะครับอยากได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็แนะนำเป็นตัว Venturi ได้นะครับผมนะ เบาะก็ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายๆนะครับผมไปใช้ในครอบครัวก็ดีนะครับไว้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับพร้อมกันนะครับผมเป็นครอบครัวใหญ่คันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมเรื่อยๆนะครับผมมา ดูคันนี้กันแล้วกันนะครับคันนี้ 799,000 นะครับผม อันนี้ของเราจะมีป้ายราคาติดทุกคันนะครับผมนะไม่มีการอัพราคาขึ้นผมจะถ่ายให้ชมป้ายราคาทุกคันนะครับคันนี้ไมล์ 150,000นะครับผมปี 18นะครับผม ราคา 779,000 นะครับ มาดูสเปคภายในกันนะครับ สเปคนี้นะครับ ด้านในของเขาจะได้เป็นเบาะหนังขนาดใหญ่นะครับสีเบจนะครับ เบาะ สภาพตึงๆแน่นๆคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเหมาะที่ใครที่เอาไปทำรถนะครับเป็นรถตู้ VIP คันนี้ผมว่าก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าตัวเบาะของเขานะครับเป็นเบาะใหญ่นะครับนั่งสบายๆนะครับเอาไปทำรถ VIP ก็ได้นะครับมีจอกลางให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับได้เป็นตัวจอทัชสกรีนนะครับของ Pioneer นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผมนี่ครับ มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับ แยสตูต่างๆนะครับก็สะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ นะครับมีพรมนะครับติดตั้งให้นะครับผมนะของเรารถตู้สวยๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไมล์กอไมล์นะครับรับประกันนะครับรถทุกคันได้มาตรฐานนะครับผมนะส่วนใหญ่ของเรานะครับที่รับเข้ามานะครับจะเป็นรถพวกหน่วยงานปลดระวางเข้ามาประวัติศูนย์นะพวกนี้คือจะเข้าศูนย์แล้วก็เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผม นะครับมีหลายคันมากๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวนะครับเป็นบางคันนะครับสเปคนี้ก็เดี๋ยวผมรีวิวสเปคนี้คร่าวๆนะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับราคา 769,000 นะครับเลขไมล์ 130,000 สำหรับคันนี้นะครับด้านในของเขานะครับ จะได้เป็นตัวเบาะผ้า4แถว13ที่นั่งนะครับ และใครที่เอาไว้รับส่งนะครับใช้รับส่งพนักงานนะครับหรือว่ารับส่งนักเรียนคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับด้วยความจุของที่นั่งนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับกว่าตัว รถคันอื่นนะครับเนี่ยครับ เป็นเบาะผ้านะครับสภาพตึงๆแน่นๆนะครับเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับผม ของเรานะครับไม่ได้ขายรถที่สภาพเดิมนะครับของเราขายรถที่เก็บงานแล้ว คันนี้รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะไปใส่ลำโพงตรงนี้เพิ่มมานะครับ นะครับ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับราคา 769,000 นะครับไมล์ 130,000 นะครับสเปคนี้นะครับผมค่อนข้างจะมีหลายคันนะถ้าหากใครที่ต้องการนะครับดูรถไมล์ไม่ถึงแสนนะครับจะมีไมล์หลักหมื่นอยู่ที่ประมาณ 80,000 ของเราคันนี้สเปคนี้ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 789,000 บาทก็จะอัพราคาขึ้นมา 20,000 บาท นะครับเป็นรถตู้สเปคเดียวกันเลยนะครับเป็นสเปคเบาะผ้า4แถว13ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวครับไล่เรียงกันนะครับ คันนี้ก็ เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ไมล์ 140,000นะครับเป็นสเปคเดียวกันเลย2คันนี้นะครับสเปคเดียวกันนะครับ เป็นเบาะผ้า4แถวนะครับคันนี้ไมล์ 140,000ราคา759ไมล์ 130,000ราคา769นะครับแต่ถ้าไมล์ไม่ถึงแสนนะครับราคา789นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสเปคคันนี้เดี๋ยวนะครับราคา769แต่คันนี้ติดมาเยอะนิดนึงนะครับไมล์ 250,000นะครับแต่ว่าด้านในของเขานะครับผมจะได้เป็น เบาะนะครับเบาะหนังนะครับ นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แต่รถตู้พวกนี้ก็คือมีการเข้าศูนย์แล้วก็เช็คศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับเรื่องไมล์ 200,000นี่ก็คือ อาจจะ ดูฟังดูว่าเยอะนะครับแต่ว่าด้วยตัวเครื่องยนต์นะครับ D4D นะครับเป็นดีเซลขนาด 3,000 นะครับพวกเครื่องยนต์เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเยอะขอให้ นะครับนำไปใช้แล้วก็ดูแลมันเท่านั้นนะครับผมตามรอบพวกนี้ก็ใช้งานกันได้ ยาวๆเลยนะครับผมสำหรับตัว เครื่องยนต์ 3,000 นะครับผม D4D นะครับ สำหรับไมล์ 250,000 ก็ถือว่า อาจจะฟังดูเยอะนะครับแต่ว่าด้วยตัวรถตู้นะครับนะพวกนี้ก็ อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับราคา759นะครับผม ไมล์ 150,000นะครับ เดี๋ยวของเราก็จะมีหลายคันนะครับผมหากพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับสเปคไหนนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับไมล์ 60,000 แล้วก็มีนะครับนี่คันนี้ได้ปี 18นะครับ ไมล์ 60,000นะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมภายในคันนี้กันเล็กน้อยนะครับ อ่ะนี่ครับ ด้านในของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังขนาดใหญ่นะครับเอาไปทำรถ VIP ก็ได้คันนี้ครับผม นะครับเบาะสภาพตึงๆแน่นๆนะครับด้านในคันนี้ไมล์เพียง 60,000 นะครับ พลาสติกตัว แผ่นกันแดดก็ยังไม่ได้โดนแกะนะครับผม คันนี้ก็น่าใช้นะผมว่า นะครับสวยเลยคันนี้นะครับผิวพรรณตัวรถนะครับผมภายในนะครับผมสะอาดเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ราคา819ถือว่าไม่สูงนะครับได้เป็นปี18แล้วก็ไมล์ 60,000 นะครับ ก็คันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับผมนะรถด้านหน้ากระจังหน้าเงาๆเลยนะ ผมว่าคันนี้เนี่ยน่าใช้มากๆนะครับผม คันนี้น่าจะอยู่ไม่นานนะครับไมล์ 60,000 ราคา819นะครับรับประกันคันนี้อยู่ไม่นานรถเดิมสวยเดิมทุกจุดนะครับ นะสำหรับคันนี้สวยเดิมทุกจุด นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะ นี่มีคันนี้เดี๋ยวคันนี้ผมให้ดูก่อนไมล์ 80,000 นะครับ ทะเบียนนะครับ2924คือถ้าพี่ๆคนไหนดูคลิปนี้แล้วอยากได้สเปคประมาณไหนแจ้งผมมาได้เลยนะ 0831318826 นะครับทักเข้ามานะครับดูรถตู้กับผมได้เลยแล้วก็ซื้อรถตู้ผมนะผมยินดีให้บริการนะครับช่วยเหลือการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะครับผมออกรถได้ทุกอาชีพรับประกันนะครับผมลองทักเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะครับคันนี้ไมล์ 80,000 ราคา819นะครับปี18นะครับผมด้านในก็เป็นเบาะหนังนะครับ ประมาณนี้นะเบาะหนังสเปคเดียวกันนะครับแต่ว่าคันนี้ไมล์ 80,000 นะครับ สวยกิ๊บเลยคันนี้นะครับผม นะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับขายรถตู้แบบสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ บางที่ก็อาจจะต้องนะครับลูกค้าต้องซื้อไปแล้วนะครับไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเองนะครับแต่เพชรยนต์ของเรานะครับเก็บงาน เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม เนี่ยคันนี้2คันนี้นะครับผม เป็นสเปคนะครับผมเบาะผ้า4แถว13ที่นั่ง15ที่นั่งนะครับผม นี่ ไมล์อยู่ที่ 80,000 ทั้งคู่นะครับราคา 789,000 นะครับสำหรับ2คันนี้ทะเบียนนี้นะครับผม นะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนใหญ่รถตู้ของเรา คือบอกไว้กันคือวันนี้เหมือนพามาเดินเล่นนะครับผมมาเดินเล่นที่โกดังเก็บรถที่เพชรยนต์ของเรานะครับผมพามาเดินเล่นนะครับของผมนะครับก็จะมีรถตู้นะครับเริ่มต้นที่ปี 2017 นะครับไปจนถึงปี 19 นะครับเกียร์ออโต้ก็มีนะครับแต่เกียร์ออโต้นะครับก็ถือว่าช่วงนี้ของเราค่อนข้างมีน้อยนะครับผมรู้สึกว่าสต็อกเนี่ยจะมีประมาณ 5-6 คันนะครับสำหรับตัวเกียร์ออโต้นะครับใครสนใจก็ทักมาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คสต็อกดูให้ว่าเหลือคันไหนสเปคประมาณไหนบ้างนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นเกียร์ manual นะตอนนี้สต็อกเรามีกว่า 80 คันนะครับผมใครอยากได้สเปคไหนก็ลองปรึกษาได้นะครับมีทั้งเบาะผ้า4แถวนะครับผมเบาะหนังนะขนาดใหญ่เบาะ VIP นะครับแต่รถตู้นะครับตอนนี้ของเราตัวแต่ง VIP ยังไม่มีนะแจ้งไว้ก่อนเรายังไม่มี เราก็จะมีเป็นแบบสภาพเดิมๆนะครับลูกค้า ต้องเอานำไปแต่งเองต่างหากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าบางคนเขาจะแต่งแบบไหนแล้วก็ไม่ทราบนะครับผม ก็เราก็จะขายเป็นรถเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์ มีการตรวจสอบมีการเช็คที่ศูนย์ทุกระยะนะครับ ถ้าไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ พาเดินชมรถตู้นะครับ ที่สาขาหนึ่งนะครับสำนักงานใหญ่นะครับกันคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงถ้าเกิดใครถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตรถตู้นะครับกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวก็เป็นรายคันให้นะครับผมประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ